Draco never lets you down.
สวัสดีค่ะ Bunny รถเมย์นะคะ วันนี้รถเมย์มาทำบุญกับครอบครัวค่ะ ที่วัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปในโบสถ์นะคะ ได้ยินเสียงบทสวดไหม วันหยุดนะคะ รถเมย์กับครอบครัวก็ชอบมาทำบุญที่นี่นะคะ แต่ว่าสำหรับใครที่ไม่ค่อยมีเวลานะคะทำบุญที่กรุงเทพก็ได้ที่วัดไหนก็ได้นะคะ ฮัลโหลแม่ และนี่ป๊าป๊าเขาเอง แล้วก็เอาหมามาด้วยอีกหนึ่งตัวแต่ว่ามันดุมาก กำลังจะเดินเข้าไปในโบสถ์แล้วนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปสวดมนต์ก่อนนะคะ บ๊ายบาย